ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้เป็นตอนที่22่ยีงของการหนีนรกถือว่าเป็นตอนพิเศษเป็นตอนนี้การปฏิบัติหนีนรกแบบง่ายและเบาหรือว่าเรียกเว่าแบบชาวบ้านชาวบ้านตอนยี่สิบตอนที่21่พูดถึงพุทธานุสติกรรมฐาน การเจริญพุทธานุตติกรรมฐานนิบรรดาแทนพุทธบริษัทที่ทำกันต้องเข้าไป,ไปนั่งสมาธิในป่าในเขานที่คับแคบในที่อะไรต่ออะไรบ้างเนีย่ยในที่เล่นลับในที่สงดัดแต่ว่าเป็นท่านชาวบ้านทั้งหลายชาวบ้านระดับไหนก็ตามมีเวลาน้อย จะหาเวลาว่างไปทำอย่างนั้นไม่ได้ถ้าอ่านตำราบแบบนั้นแล้วก็คิดว่าคนอย่างเราไม่มีโอกาสจเจริญพุทธานุสติกับเขาความจริงการตัดสโญยอดมีเฉพาะอนุสติเท่านั้นไม่มีกรรมฐานอื่นเจือปนอย่างนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงแระธรรมเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระอริยสงฆ์เป็นสังฆา,านุสติกรรมฐานนึกถึงศีลและกรรมบทสิบเป็นศีลานุสติกรรมฐานรวมความมาทั้งหมดอยู่แค่อนุสติอนุสตินี่ท่านแปลว่าตามนึกถึงตามนึกถึงเท่านั้นถ้าไม่ได้บอกว่าต้องไปนั่งสมาธิวันละกี่ชั่วโมง ถ้ากำลังใจเราเข้มข้นจริงๆท่านที่มีเวลามากวิธีตามนึกถึงให้จิตเป็นให้จิตเป็นสมาธิในพุทธานุสติกรรมฐาน,านมีวิธีทำง่ายๆนั่นก็คือใช้การบูชาพระพุทธรูปถาวายอาหารเป็นการบูชาคุณพระพุทธเจ้า แต่เรามองไม่เห็นองค์พระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่ไหนก็ใช้พระพุทธรูปที่บ้านนี่แหละถวายท่านที่นั่นสำหรับของที่ถวายพระพุทธรูปก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปหาของที่มีราคาแพงอาหารที่ท่านบริโภคทุกวันมีอะไรบ้างใช้เฉพาะอย่างนั้นเอากันแตเพียงว่าก่อนที่จะบริโภค ข้าวตักว่าก่อนที่เราจะตักกินแกงได้กับน้ำพริกปลรราผักต้มอะไรก็ตามปลาย่างเท่าที่มีอยู่เอามาก่อนที่เราจะกินของนั้นรวมความว่าเราไม่ถวายของเป็นเดงกับท่านแล้วก็ไปถวายข้างหน้าไปตั้งางกน,นาถ้ามีทุก็จุดทูกไม่มีทูกก็ไม่ต้องจุด กราบด้วยความเคารพนั่งมองพระพุทธรูปด้วยความเคารพจำภาพของตนไว้ตั้งใจว่านโมสามจบกล่าววาจาเป็นภาษาไทยก็ได้ว่าข้าพระพุทธเจ้าขอเทาไข้าวและกับแล่นน้ำแก่พระองค์แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงทรงครับโปรดห้ข้าพระพเจ้าเข้าถึงวัตถพภัณฑ์นในชาตินี้ เอาแค่นี้ก็พอคำว่าการเข้าถึงพระ涅槃ประการถวายข้าพระพุทธรูปจะถือว่าเกินพอดีไหมก็ไม่ใช่มันเป็นความดีที่ค,ค,ค,ทค,ค,ค,ค่อยๆทำค่อยๆก้าวเข้าไปถ้าเราตั้งใจไว้เพื่อนิพพานถ,าถ้าจะมีคำถามถามมาว่าหวังนิพพานได้แน่นอนไหมก็ต้องตอบว่าหวังได้แน่ ถ้าชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้า,นานมันก็ได้กำลังใจประเภทนี้ถ้าเราไม่ตกนรกมันก็เจ้าสวรรค์ไม่พรมเจ้าพรมปณิพานธ์ไม่มีอะไรหนักถ้าถามว่าทำอย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานหรือก็ต้องตอบว่าใช่แล้วก็ตรงด้วยแล้วง่ายด้วยพุทธานุสติเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ คำว่าเป็นอารมณ์ไม่ใช่ทุกลมไม่ใจเข้าออกมีจิตห่วงพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้า <c oughs> ถ้าเราไม่มีพระพุทธเจ้า <c oughs> ก็พระพุทธรูป,รรปนั่นแหละนึกถึงพระพุทธรูปเมื่อไรเขาถึงพระพุทธเจ้าเหมือนนั้นตอนนี้จะเห็นว่าถ้าเราถวายท่านทุกวันจิตเราจะเริ่มเป็นห่วงท่าน <c oughs> <c oughs> ก่อนที่จะบริโภคอาหารและก่อนจะทำอาหาร ก,ก็จะคิดว่าวันนี้เราจะมีอะไรถวายพระพุทธรูปบางนทีวันนี้ถวายแล้วไม่ทันจะถึงวันพรุ่งนี้ก็นั่งคิดเดินไปบ้างทํางานบ้างอดคิดไม่ได้ว่าก้าหารอย่างนี้มีพรุ่งนี้เราจะนําถวายพระพุทธรูปอย่างนี้เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงๆตรงๆด้วยเป็นพุทธานุสติกรรมทฐานถ้าถวายข้าพระพุทธรูปแบบนี้จนชิน ถ้าวันไหนไม่มีโอกาสจะถวายท่านวันนั้นใจไม่สบายอย่างนี้ถือว่าจิตเป็นชาในพุทธานุสติกรรมฐานรับรองว่าตายชาตินี้ไม่ลงนรกแน่ต่อไปทรมานุสติกรรมฐานทำยังไงทำมานุสติกรรมฐานทำได้หลายแบบแบบต้นก็คือว่า ถาวายข้าวถาวายข้าวพระรูปเป็นพุทธานุตติกรรมฐานเวลากลางคืนหรือกลางวันในตอนเช้าตามเวลาที่ว่างตั้งใจบูชาพระเนี่ยบูชาพระคือสดมนเราเข้าไปถึงหน้าพระพุทธรูปเข้าไปแล้วเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแล้วต่อไปก็เป็นธรรมานุสติกรรมฐานตั้งนโมสามจบด้วยความเคารพ น้โมนี่แปลว่าข้าพเจ้าขอ,อนอบน้อมคืนนวสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระราหันพระองค์นั้นเป็นกล่าวคําสรรเสริญพระพุทธเจ้าแสดงความเคารพด้วยความจริงใจต่อมาบูชานึกอะไรได้บ้างถ้าวาดฉดมนจริงๆไม่ได้ก็ว่าต่อไปเสกเล็กน้อยคือหนึ่งพุทธทางพนังกระชามิ ในใจก็นึกว่าขาพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งทำมังสนังกระฉามิขา้าพระเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึงง่งสังขังสนังกระฉามิข้าพระเจ้าขอถึงประสงค์เป็นที่พึง่งถ้าว่าทั้งสามอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติด้วยธรรมานุสติด้วยสังขานุสติด้วยพร้อมพร้อมไปหมดทั้งสามประการนี่เท่าหากว่าหรือเท่า ถ้าสวดอิติปิโสดได้ก็สวดอิติปิโสต่ออิติปิโสนั้นเป็นการสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าค,คุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์โดยตรงถ้าสวดด้วยความเคารพชาชานึกในใจก็ได้ถือว่าเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติโดยตรงวงความนทางสามอนุสติได้ครบถ้วนบริบูรณ์ ดยการที่เราบูชาพระก็ดีสวดมนต์ก็ดีถ้าวันไหนไม่ได้บูชาพระหรือไม่ได้สวดมนต์ตามที่พึงจะสวดได้ถ้าสวดไม่ได้จริงๆก็จะลืมนึกในใจหรือวาออกปากก็ได้ว่าพุทธังสนังกระฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึงธรรมังสนังกระฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึง สังขงังสนังกระฉามิเข้าเจ้าขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึงถ้าถามว่าทำไมจำกัดพระอริยสงฆ์เพราะนักบวชจริงๆไว้ใจไม่ได้ที่ดีก็มีมากที่เล็วก็ไม่น้อยถ้าพระอริยะนี่ท่านไม่เร็วท่านมีแต่ก้าวหาความดีโกกอบโกยความดีให้มากขึ้นถือว่ามีความดีส่วนเดียวก็ได้ ถ้าจิตใจของท่านมีความห่วงในการสวดมนต์นับูชาพระถือว่ามีความมม่นคงคือมีฌานในศีลานุติในในธรรมานุติกรรมฐานแล้วในเวลานี้มีอีกแบบหนึ่งเขามีเทพประธรรมเทพที่มันทึกเสียงเกี่ยวกับธรรมะจะเป็นระสูตรธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ถ้าเราชอบใจเทพอ,อันไหน ธรรมะส่วนไหนที่เราหามันแล้วเราชอบหรือว่าสามารถบันทึกเสียงพระสวดมนต์ก็ได้เวลาที่ตนนอนไปแล้วก็เปิดเทปฟังฟังด้วยความเคารพว่าฟังแล้วจะจบหรือไม่จบจะหลับหลับก็ช่างเถึะหลับเมื่อไรปล่อยไปอย่าไปฝืนอย่าไปฝืนใจถ้าฟังยังไม่ทันจบหลับดี ฟังไปฟังไปจิตเริ่มเป็นสมาธิเล่น้อยแตน้อยเมื่อจิตรวมตัวถึงชายก็หลับในขณะที่หลับกี่ชั่วโมงก็ตามกว่าจะตื่นท่านถือว่าทรงฌานนั้นอยู่ตลอดเวลาถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าท่านทรงฌานในในใน,ในธรรมานุสติกรรมฐา,านแน่นอนก็ปฏิบัติไม่ยากสำหรับพระสงฆ์วิธีปฏิบัติเป็นสางในสังขานุสติ สังขานุสตินี่ให้เรานึกถึงพระสงฆ์มันก็ไม่แน่นอนนัก <c oughs> เราอาจจะนึกได้แต่บางทีก็ลืมไปต้องสร้างความห่วงใยในพระสงฆ์ทำให้จิตเป็นห่วงเราเป็นคนห่วงพระสงฆ์ต่การห่วงนี่ต้องเสียทรัพย์สินบ้างแต่ไม่ต้องมากนัก <c oughs> แต่หากว่ามีพระมาบิณฑบาตถึงบ้านท่าน ถ้าท่านมีเวลาที่จะใส่บาตรได้ด้วยก็ไม่แน่นอนนักบางคนนมีเวลาน้อยเช้าต้องรีบไปทํางานรอพระมาปฏนบาตรไม่ได้ยานี้ก็มีมากสมมุติว่าท่านมีเวลาจะใส่บาตรท่านก็ตั้งใจใส่บาตรพระในตอนเชา้าอาหารที่ใส่จะมีกับข้าวหรือไม่มีกับก็ไม่สําคัญ มีข้าวเฉยๆก็ใช้ได้จะใส่มากองค์น้อยองค์ก็ใช้ได้ <c oughs> เป็นอันว่าเรามีความรู้สึกคิดไว้ว่าเราจะใส่บาตรพระสงฆ์ไอ้จิตนี่มันก็เป็นห่วงวันนี้เรามีของใส่บาตรแล้วจิตก็คิดห่วงว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรใส่บาตรบ้าง <c oughs> <c oughs> แล้วก็ตอนเช้าตื่นขึ้นมา ถ้าแม่บ้านแลอพ่อครัวก็ต้องรีบหาอาหารให้ทันพระมาบินาบาตก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจคอยว่าพระมาแล้วหรือยังเมื่อใส่บาตรไปแล้วก็ยอดคิดไม่ได้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีอะไรใส่บาตรบ้างบางทีตอนกลางวันและตอนเย็นยังไม่ถึงวันพรุ่งนี้นี่ เตรียมตัวว่าวันพรุ่งนี้เราจะใส่บาตรใช้ข้าวอะไรใช้กลับอะไรทนี้เป็นตนจิตใจเราก็มีความกังวลในพระสงค์ว่าเราต้องใส่บาตรใต่ประสงค์อย่างนี้เป็นสังขานุสติแน่นอนแล้วก็เป็นจาคานุสติกรรมฐานเป็นฐานการบริจาคด้วยได้นอานิสงส์สามอย่างแต่สมมติว่าเวลาที่เราจะใส่บาตรไม่ทัน ธุระมันมากไปตอนเช้าถ้าเราเป็นคนมีข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็ภาชนะปีบหรือถังอะไรก็ได้มาตั้งไว้หนึ่งลูกที่ใกล้ที่บูชากางคืนเวลาบูชาพระเสร็จก็ตักข้าวใส่ในถังหรือว่าในขันหรือว่าในโถัอะไรก็ตามเลยข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็ตามมากก็ได้น้อยก็ได้ตามกำลัง ถ้ามีน้อยจริงๆวันาหนึ่งจอกลอยและวันาหนึ่งถ้วยชาก็ได้ <c oughs> ทุกครั้งที่จะใส่เพื่อเป็นการยิงกระสุนนัดเดียวได้นกหลายตัวก็ว่าคาถาวิรัทยโยอ,องนุพ่ปานไปด้วยหนึ่งจบหรือว่าคาถามหาราบที่พิมพ์แจกไปก็ได้จะดีมาก คาถามมาลาทั้งหมดรวมคาถาเวาททะโยด้วยว่าหลายจบก็ได้ก่อนจะตักข้าวใส่ถังเวลาสวดมนต์บูชาพระเสร็จสวดมนต์เสร็จมนต์ไม่ต้องสวดมากนะักก็บูชาตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าว่วาคาถามมนั้นั้นนึกถึงพระประเจพระพุทธเจ้าด้วยสักเก้าจบหรือห้าจบหรือสามจบหรือเจ็ดจบตามเวลา เวลาที่ตักข้าวมาอย่าใส่ในถังก็ว่าที่หนึ่งจบอย่างนี้ทุกวันก็คิดแล้วว่าข้าวที่เราตักไว้นี่เราจะไ,ไวถ้ถวายพระสงฆ์อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสังขานุสติแน่นอนและก็เป็นจากคานุตติคิดจะให้เป็นทานการบริจาคโดยเสร็จได้สามอย่าง <c oughs> สี่อย่างที่การมีมีลาบมีผล ถ้าบรรดาแต่าพุทธศาสนิกชนไม่พอเรียกว่าไม่ถนัดในการใส่ข้าวมันลำบากข้าวนี่ถ้าได้มากๆแล้วจึงไปถวายพระต่การใส่ข้าลำบากใช้เงินเถอะก็ได้ไม่กันก็คิดว่าเงินจำนวนนี้เราจะนำไปถวายพระสงฆ์เป็นค่าประตาหารแนะ่ค่าก่อสร้างอะไรก็ตามท่านเ <c oughs> ถกท่านจะใช้เป็นค่าประตาหารก็ได้ <c oughs> ถ้ายารักษาโลกก็ได้ข้าพ่อผลท่าสบายถ้าไม่มีจะใช้ท่นก็ซื้อได้ทําการก่อสร้างก็ได้ไปบํารุงพระธรรมก็ได้ตามใจท่านแล้วเอาหมดทุกอย่างแล้วก็เอาเงินใส่กระป๋องลงไปถามว่าใส่เท่าไรก็ต้องตามใจผู้ใส่ท่านมีมากท่านก็ใส่ามากท่านมีน้อยท่านก็ใส่น้อยแต่การใส่ยอย่าให้ลำบากตนเอง ใส่เงินอย่าถือว่าต้องมากต้องทุ่มเทเท่านั้นเท่านี้อย่าเอาอย่างนั้นเอากันเราแค่เราห่วงพระสงฆ์ให้จิตใจนึกถึงพระสงฆ์ว่าเงินจํานวนนี้ทั้งหมดเราจะถวายพระสงฆ์แล้วก็ใส่ลงไปถ้ามันมีน้อยใส่หนึ่งสตังก็ได้สองสตังก็ได้ห้าสตังก็ได้หรือวันราสะลิงก็ได้วันเรสองเสลิงวันลราบ่ายก็ได้เท่าไรก็ได้ ยำนวนที่ใส่นี่ไม่จำกัดเราใส่ไว้เฉพาะเฉพาะที่เราเราจะไม่เดืดร้อนและก็เราตั้งใจถวายเป็นเป็นสมบัติของประสงค์เพื่อใช้กิจการต่างๆตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ก็เป็นสังขานุสติสินุสติด้วยเป็นจาคานุสติด้วยเป็นทานการบริจาคด้วยได้3ามอย่าง แล้วต่อไปเทศตตังก็ไม่สะดวกเข้าสารหรือเข้าเปลือกก็ไม่สะดวกท่านผู้รับฟังอย่าเพิ่งหวิย e อกันนะ <c oughs> <c oughs> เรื่องข้าวทึกว่าไม่มีเลยนะไม่ไม่จริงไม่ใช่อย่างนั้นจริงอาตมาตั้งศูนย์สงเคราะห์ที่พระบาทสมเด็จเจหัวให้ตั้งขึ้นเมื่อพศ .2521 เป็นต้นมาเคยพบหลายวาระ ที่หมู่บ้านหลายหลายหมู่ร่วมกันไม่ได้เห็นไม่ข้าวมาแล้วต้องสองสามเดือนก็มีต้องคุณกินคุ้ยป่ามีโวเผือกโคมันเอาข้าวไปแจกคนถังดีใจเกือบตายรับน้ำตาไหลมีผ้าผ่อนท้สบัยก็ไปแจกมีอาหารไปแจกมียารักษาโรคไปแจกต้องแบกกลับบ้านกันบางท่านบอ้ําตาไหลดีใจนึกไม่ถึง ถึงก็ออกปากบอกว่าผมเนี่ยสองเดือนนะครับไม่เห็นไม่ข้าวเลยอย่างนี้มีไม่ใช่ไม่มีท่านที่บอกว่าจนจนยังมีเงินใช้ยังมีอาหารกินยังจนไม่จริงอย่างนั้นจนจริงๆในการกระทําแบบนี้การสร้างโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารก็ดีแจกเสือ้อผ้านักเรียนในถิ่นทุรกันดารก็ดีช่วยการศึกษาอุปกรณ์การศึกษายก็ดี ใการสงเคราะห์คนจนก็ดีทำมาแล้วตั้งปีสพัก็ยังมีจดหมายหลายสิบฉบับบอกว่าทำไมดีแต่สร้างวัดไม่ไปช่วยอย่างนี้บ้างต้องขอประธานอภัยโทษท่านดีเขียนมาก็เคยมาวัดป้ายก็มองเห็นเดินนังสือที่แจกของไปช่วยสงเคราะห์เขาออกทุกปีแต่ท่านประเภทนี้ท่านมีตาเป็นทิพย์ มองเห็นโลกทั้งหมดไม่เห็นหรอกต้องมองดูผีจึงเห็นก็ลวงความว่าท่านประเภทนี้เป็นโลกประสาทเสียสัญญาวิปริษฐ์จิตเป็นบ้าเขาทำแล้วก็ยังมองไม่เห็นยักเตือนมาบางทีบางคนเขียนมาติดติกันเดือนในฉบับบ้างมันใหญ่ความตามไทยเสด็จญาติมายาวเหยียดแต่ไม่ลงที่อยู่ไม่ลงชื่ออย่างนี้เขาเรียกหนังสือผีผี แล้วผีเขียนมาถ้าเป็นคนก็คนผีผีเขียนมาหยาบคายแล้วก็เลวทรามมากนี่เราพูดเรื่องธรรมะนะมาว่าอย่างนี้จะสะดุดใจจะได้จำกันไว้ถ้าจะทำอะไรก็ใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนเพราะว่ากันว่าคนไม่มีข้าวจะใส่บาตรแม้แต่ถ้วยตะไลและถ้วยชาไม่มีมันไม่อยู่จะกินยังไม่มีเลย ถ้าจนแบบนี้หาข้าวก็ยากหาเงินก็ยากก็อยากจะบูชาพระเป็นสังฆานุติกับเขาบ้างทำยังไงเพราะพระสงค์ต้องมีของให้วิธีนี้ไม่ยากบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทำกันแบบนี้คือปลูกมาพริกสักปลีกปลูกพริกสักต้นหนึ่งหรือมาเขือสักต้นหนึ่งี๋ยวฟักแฟงแต่น้ำเต้าอะไรก็ได้ที่ไม่กินได้ ความจริงท่านอาจจะปลูกหลายต้นก็ช่างเถอะตั้งใจไว้ต้นหรือสองต้นก็ตามว่าต้นหรือสองต้นจะเป็นเภศไหนก็ตามไอ้ต้นหรือสองต้นนี้เราจะไม่กินไม่ใช่เองถ้ามีผลขึ้นมาเมื่อไรเราจะถวายพระสงฆ์ให้ท่านไปทำอาหารฉันกันที่วัดอย่างนี้เราจะเห็นต้นไม้ไทุกวัน ต้นประเภทนั้นเราเห็นทุกวันเราต้องลดน้ำํำเราต้องพวนดินเรวต้องใส่ปุย๋ยเน้นที่บางแห่งไม่ต้องใส่ปุย๋ยอย่างที่ดีๆแล้วนี่ไม่ต้องใส่ปุย๋ยเราก็เห็นทุกวันเห็นก็มาอะไรก็คิดว่าต้นนี้ถ้ามีผลขึ้นมาเราไม่กินเราปลูกเพื่อถวายพระเห็นทุกวันก็น,นึกว่าเราปลูก่ถวายพระอย่างนี้เป็นสังขารุนตีกรรมฐาน รวมความ่าสังขารนุติกรมฐานให้ปฏิบัติตามที่แล้วมาถ้าวิธีปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งบรรดาเทนพุทธบริษัทถ้าวันไหนไม่ได้ทำวันไหนไม่ได้คิดถึงวันนั้นใจไม่สบายต้องทำหรือต้องคิดถึงใจจึงสงบายอย่างนี้เถีอยมีชาใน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 สังขานุติกรรมฐาน ตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดที่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามในอนุสติถ้าว่าท่านทําเป็นประจําชาตินี้ลงนรกไม่ได้ถ้าถามตอบจะถามบอกว่าก็ทําบาปไว้เยอะทําไมจะลงนรกไม่ได้ก็ดูตัวอย่างสุปฏิทิาฐิประบุรท่านคนนี้ท่านทําบาปยิ่งกว่าเรามากวันดีไม่ละวันพระไม่เวน้น ไม่เคยยกมือไหว้ใครไม่แต่พระและไม่ยอมฟังเทศไม่ยอมใส่บาตรไม่ยอมทำบุญนิพพานทั้งปวงแต่พอก่อนจะตายนึกถึงพระพุทธเจ้าให้มาช่วยเหลือหน่อยเดียวเท่านั้นตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกได้ฟังเทศจากพระพเจ้าจบเดียวในสมัยที่เป็นเทวดาได้ประโสดาบัน คนนี้ท่านลงมาเกิดไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วพุ่งลงเอเวจีไปเลยแล้วกนรกทุกขุมท่านเป็นหมดประวัติมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเล่าต่อกลรวมความว่าทำอย่างนี้ได้ทุกคนท่านยับยั้งนรกในชาตินี้ได้แน่นอนตายคราวนี้ไม่ลงนรกแต่ว่าจะเอาทุกชาติยังไม่ได้เพราะยังไม่ครบเอาทุกชาติต้องท่งศินและกหบทสิบให้บริสุทธิ แต่กำลังใจพอแค่สินห้าก็เอาแค่สินห้าถ้าควบกำหนดสิบได้ก็ควบเลยอาตมาคิดว่าควบเลยดีกว่าจิตเป็นสุขและมีความแน่นอนก็ถ้าต,ตอบว่าถ้าหากว่ามันมีมันควบมันปฏิบัติในสินไม่ถนัดไม่มีพระจะสมาทานสินไม่รู้จะขอสินจากพระที่ไหนบ้านอยู่ไกล ความจริงเรื่องศีลนิบ i ดา a เทพธัตุปริษัตไม่ต้องอาศัยพระเลยก็พระของท่านมีอยู่แล้วที่บานคือพระพุทธรูปและในใจของท่านก็นมีพระและทั้งสามองค์คือพร,พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ที่ท่านึกถึงอยู่ทุกวันนี่นแน่นอนที่สดุดพระที่มีลมให้ใจเขาออกต่ไม่แน่บางทีข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นเปรตก,ก็ได้ ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นสัตว์นรกก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นสัตติชัยก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นคนก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นเทวดาหรือพมก็ได้บางท่านข้างนอกเป็นพระข้างในก็เป็นพระคือเป็นพระอาเดียเจ้ามันไม่แน่นักเอาให้แน่นอนจริงๆก็คือพระในใจของท่านใจของท่าน เวลาสมาทานก็สมาทานนึกถึงพระพุทธร,รูปที่บานของท่านสินไม่มีแค่ศินจริงๆไม่มีแค่สมาทานสินอยู่ที่ตัวเว้นไม่ต้องสมาทานเลยก็ได้เอาตั้งใจเว้นจริงๆว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ลักทรัพย์เราจะไม่ไประพฤติผิดในกรรมเราจะไม่พูดมมสาวาทไม่พูดคำหยาบไม่พูดโยโยงส่ง,งเสริมก็แตกเล่ากัน ไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์ไม่ดื่มสุราได้มีไรไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของอุคคนใดมาเป็นเป็นสมบัติของตัวโดยไม่ชอบธรรมไม่คิดจองล้างจองผลาญทำร้ายบุคคลอื่นเราจะมีความเห็นถูกคือเชื่อพระพุทธเจ้าแน่นอนและปฏิบัติตามพระรมคำสั่งสอนของพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิงย่งในสินห้าเด็กกำหนดสิบ 10. เอาวงแคบๆเท่านี้ก่อน เพียงเท่านี้แล้วท่านทําได้จริงสินมีก็ท่านแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเนื่อว่าการถึงคนที่มีความจําเป็นต้องทำบาปก็มีญาติโยมพุทธบริษัทมากท่านที่มาเจริญกรรมฐานที่วัดทำได้ดีด้วยสามารถได้ทิพกุญญาณ ไปเที่ยวสวรรค์ได้ไปเที่ยวพรทมโลกได้ไปเที่ยนิพพานได้และนิพพานเขา้าไปเที่ยวไม่ได้เพราะเรื่องคนนั้นคนใดย,ยังหนาแน่นโดยกิเลสคนนั้นไปเที่ยวไม่ได้นิพพานนิพพานเวลาที่จะไปต้องอารมใจสะอาดอย่างน้อยเวลานั้นใจจิตสะอาดเท่าประสดาวันจึงเข้าเขตนิพพานได้เอาจะพาะเวลาที่เขาํากันก็เหมือนกับว่าแว่นตาที่เราใส่ เวลาไหนมันสกปรกมันก็มองไม่เห็นเวลาไหนเราขาดสะอาดแล้วก็มองเห็นชัดสําหรับบรรดาแต่พุทธบริษัทที่จเจริญกรรมฐานก็เหมือนกันเวลาไหนจิตสะอาดที่สุดเวลานั้นไปถึงเขตนิพพานได้กลับลงมามาันสกปรกใหม่นั่นเรื่องธรรมดาของจิตเวลาจะไปใช้เวลาเล็กน้อยนิดนิดครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสะอาดเวลานั้นแล้วก็ไปได้ใหม่นิพพานนั้นไปได้ไม่เป็นไร ก็รวมความว่าการปฏิบัติของเราบรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายถ้าคนตั้งใจจะทําความดีตัดสัญญาโยต์างสามรายการแต่มันตัดไม่ออกอาชีพจําเป็นยิ่งถึงเช่น,น,นทํานาทําไร่เป็นต้นต้องใช้ยาฆ่ามแมลงบางคนก็มีความจนบังคับต้องฆ่าสัตว์ฆ่าปลาหาเลี้ยงชีพยอย่างนี้ก็ยังสมาทานศีลได้ เวลาใดที่จําเป็นต้องทําอย่างนั้นก็ทําไปตามประกอบอาชีพมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่เคยตำหนิใครเวลาใดที่เลิกจากกิจนั้นทําใจสบายลืมอารมณ์นั่งเสียแล้วปฏิบัติทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดคิดว่าตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปถึงเวลาท่านั้นเราจะไม่ละเมิดเด็ดขาดแล้วก็ลืมบาปท,ที่ทํามาแล้วถ้าจะให้ดีที่สุด เวลาบูชาพระนสมนเสร็จตอนนั้นเราทิศสุสนให้กับบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ข้ามาแล้วว่าขอให้เธอจงมาโมทนารับผลกุศลเช่นเดียวกับเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและขอเธอทั้งหลายจงอโหอสิกรรมให้แก่เราตั้งตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะเข้าวัน,นิพันธ์เท่านี้บรรดารท่านพุทธบริษัททุกท่านถ้าทําทุกวันกําลังใจจะเบา และอย่าลืมเมื่อเวลาใส่ข้าวหรือใส่สตังหรือจ่ายของอยังจะปลูกต้นไม้หรือปลูกมะเขือพริกถวายพระสงฆ์เวลารดน้ําสดวิรัตโยแลือก็ถามหาลาบโดยทําอย่างนี้เป็นปกติไม่ชา้าแรงกายหาผักข้าปลาค่าสัตว์จะไม่มีกับท่านเพราะอะไรพระทรัพย์สินงของท่านมันมากพออยู่พอที่จะเว้นไม่ต้องทาอย่างนั้นสามารถจะประกอบอาชีพทรงตัวในแบบสบายๆบาย รบรรดา่านพุทธบริษัทหลายต้องพูดเร็วหน่อยเพราะเรื่องยาวเวลาน้อยการปฏิบัติแบบเบาๆอย่างนี้แต่มาขอยืนยันกับบรรดาท่ทนพุทธบริษัทถ้าทําประจําทุกวันท่านจะมีผลตามที่กล่าวมาแล้วรบรรดาสาวกขออองค์สมเด็จพระปฏิบตแก้วรีบพูดเกือบตายก็ยังเกือบจะไม่พอกับเวลาแต่เวลามันหมดแล้วนี่บรรดาท่ทนพุทธบริษัทก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลจงมีแด่บรรดาท่ามพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี